สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาอัปเดตในเรื่องของประเด็นข่าวสารของวงการฟุตบอลนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะมีข่าว gossip ข่าวย้ายทีมอย่างเป็นทางการอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแยกให้ด้วยทุกคลิปนะฮะก็มาเริ่มการสำหรับประเด็นแรกกันก่อนนะครับเป็นในเรื่องของทาง ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์นะครับโดยเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของทีมอย่างคริสเตียนอีริกเซนนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดอย่างหนักนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะฮะแล้วก็นักเตะเองก็ในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ยังไม่คืบหน้าด้วยครับถึงแม้ว่าจะมีอยู่เยอะก็ตามนะแต่ก็คือสเปอร์ก็อยากที่จะต่อสัญญาเพื่อกันท่าพวกทีมดังๆในยุโรปนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดไม่ต่อสัญญานะครับมันก็เหมือนกับเป็น ข้อสงสัยนะครับแล้วก็เป็นการไปเปรยออกมาฮะว่านักเตะอาจจะเลือกย้ายหรือเปล่านะครับแล้ว นักเตะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดมาอยู่ตลอดแล้วด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามีการเคาะราคาค่าตัวเกิดขึ้นแล้วครับถ้าเกิดท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ปล่อยคริสเตียนเอริกเซนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เรอัล มาดริดครับ จะต้องจ่ายเงินราวๆประมาณสองร้อยล้านปอนด์ได้นะครับเพื่อเป็นค่าตัวให้กับ ทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์แล้วก็เป็นค่าตัวให้กับทางคริสเตียนเอริกเซนนั่นเองนะครับนี่คือมูลค่าที่แพงมากซึ่งก็ทำลายสถิติอย่างแน่นอนครับอาจจะมากกว่าสองร้อยล้านปอนด์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นเรอัล มาดริดต้องหาทางแก้ไขในเรื่องนี้ครับอาจจะเป็นการยื่นแกเรตเบลนะครับ ยื่นให้ ทางสเปอร์หรือเปล่านะครับเพื่อเป็นแบบลดหย่อนในเรื่องของค่าตัวลงหน่อยนะครับเพราะว่าค่าตัวสองร้อยล้านปอนด์เนี่ยถ้ายื่นแบบตรงๆกันเข้าไปเลยเนี่ยโอ้โห คือมันอาจจะได้เอริกเซนตัวเดียวอะนะฮะได้คนเดียวแล้วก็ซูเปอร์สตาร์รายอื่นๆที่มีมูลค่าร้อยกว่าล้านอย่างเอเดนอาซาหรือว่าเอ่อเอ็มบัปเป้ที่เล็งเอาไว้เนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้งบประมาณเยอะแล้วเดี๋ยวไปผิดกฎการเงินของของเอ่อที่เขาตรวจสอบกันอีกนะครับเดี๋ยวเป็นเรื่องกันอีกเดี๋ยวก็โดนแบนกันอีกนะครับเพราะงั้นต้องคิดดีๆครับสำหรับมาดริดนะฮะในการยื่นซื้อคริสเตียนเอริกเซนในรอบนี้ครับนี่คือการเล่นข่าวกันออกมาครับค่าตัวคริสเตียนเอริกเซนค่าตัวเนี่ยนะครับอยู่ที่สองร้อยล้านปอนด์นะฮะประมาณนี้แล้วกัน ส่วนประเด็นต่อมาครับก็ยังอยู่ในเรื่องของทางสเปอร์เช่นเดียวกันนะครับสเปอร์มีข่าวนะครับว่าเตรียมทุ่มเงินห้าสิบล้านปอนด์นะครับเพื่อคว้าตัวไรอันเซสยองดาวรุ่งของทางฟูแล่ม ดาวรุ่งรายนี้เนี่ยนะครับเล่นเป็นแบ็กซ้ายก็ได้เล่นเป็นตัวริมเส้นก็ได้นะครับถึงแม้ว่าในฤดูกาลนี้ คือยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีได้แบบ peak สุดๆเหมือนช่วงฤดูกาลที่มันผ่านมานะครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฟูลแลมเล่นอยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพแล้วก็มีในเรื่องของดาวรุ่งรายนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พอขึ้นมาในระดับที่สูงอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็ฟอร์ม drop ไปครับเจอ นักเตะคนละเกรดกันนะครับแล้วก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยรวมก็อยู่ในมาตรฐานที่โอเคในระดับหนึ่งครับในมาตรฐานของดาวรุ่งแล้วก็นักเตะดาวรุ่งรายนี้วัยสิบแปดปีเนี่ยกำลังจะหมดสัญญากับทางฟูลแลมในปีสองพันยี่สิบนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่า ทางฟูลแลมเองก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ครับถ้าเกิดได้ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็อยู่ในกรณีที่ฟูลแลมตกชั้นไปอีกรอบด้วยนะครับซึ่งสเปอร์ก็ดูแล้วมีภาษีที่ดีกว่านะครับแล้วก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะรวมไปถึง เป เอส เช ก็มองเหมือนกันนะครับที่คว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของค่าตัวเนี่ยก็บอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือการเสริมทัพที่น่าจะโอเคมากสำหรับสเปอร์ครับว่านักเตะมีประสบการณ์นะฮะแล้วก็เล่นในระดับ ลีกอังกฤษมาหลายปีแล้วนะครับเพราะงั้นซื้อไปก็พร้อมใช้งานนะฮะถึงแม้ว่าอายุเพียงแค่สิบแปดปีแต่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยนี่คือข่าวของสเปอร์อีกข่าวหนึ่งนะครับในเรื่องของไรอัน เซสเซนยองนะครับค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์นะครับ ส่วนประเด็นต่อมาครับเป็นในเรื่องของทางเอเดนอาซานะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดยตรงครับแต่คือข่าวเนื้อหาข่าวเนี่ยมันออกมาทางด้านคอรัมฮัสสันโอดอยนะครับซึ่งเขาก็เล่นข่าวกันออกมานั่นแหละนะครับถ้าเกิดเอเดนอาซาย้ายออกไปเนี่ยนะครับแล้วใครจะมาแทนนะฮะแล้วก็ chelsea ประสบปัญหาในเรื่องของการซื้อขายด้วยใช่ไหมครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะเพราะงั้น chelsea ก็พยายามที่จะรั้งคอรัมฮัสสันโอดอยอยู่กับทีมต่อไปนะครับเป็นที่แน่นอนถึงแม้ว่าโอดอยเนี่ยนะฮะมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นบาเยิร์นต้องการ เยอะมากนะครับที่มีข่าวมาว่าบาเยิร์นต้องการอย่างหนักเนี่ยนะฮะในช่วงมกราคมคือแบบนักเตะก็เหมือนกับมีมีแววอยากย้ายด้วยสโมสรบาเยิร์นก็แสดงความต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าพอในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ chelsea อาจจะคิดใหม่ ก็คืออาจจะวางแบบว่า โอดอยเนี่ยเป็นตัวแทนเอเดนอาซาไปเลยนะครับโดยที่จะไม่ต้องซื้อใครนะครับไม่ต้องซื้อซูเปอร์สตาร์รายใดรายหนึ่งเข้ามาแทนเอเดนอาซาก็ได้นะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกกันไปครับในเรื่องของการโดนแบนก็คือยังไม่คืบหน้าด้วยครับนะแล้วก็ ดูมีแววว่าจะเสริมทัพไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้พวกทรัพยากรที่มีอยู่นะครับดีไม่ดีเอเดนอาซาอาจจะอยู่กับทีมต่อไปก็ได้ครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ย เอ่อการที่ซีดานกลับมาคุมเรอัล มาดริดอีกครั้งเนี่ยมันก็ยิ่งแต่เพิ่มกระแสในเรื่องของเอเดนอาซาย้ายไปเรอัล มาดริดอีกรอบด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ได้ซื้อใหม่ครับเพียงแค่ว่า chelsea พร้อมที่จะดันโอดอยขึ้นมาเป็นตัวแทนเอเดนอาซาแบบเต็มตัวนั่นเองนะครับในช่วงฤดูกาลหน้านะฮะถ้าเกิดเอเดนอาซาย้ายออกจากทีมนะในกรณีแบบนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับ เป็นในเรื่องของทาง Manchester United ครับให้ความสนใจอเล็กกาเมโดนะครับเป็นแบ็กซ้ายตัวเก่งของทางเบนฟิก้าช่วงนี้นักเตะเบนฟิก้าเนี่ยโดนสโมสรแมนยูเนี่ยส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นรูเบนดีแอสนะฮะเจ้าฟิลิกบ้างนะครับหรือว่าอเล็กกาเมโดเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งแมนยูเคยให้ความสนใจครับแต่ว่าก็ล้มเลิกไปในตอนนั้นเพราะว่าลุคชอเริ่มกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นนะครับแต่ครั้งนี้ก็เอ่ออยากมีตัวเลือกเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็ต้องการแบบเสริมอยู่แล้วนะครับเพราะว่ากองหลังที่มีอยู่โดยรวมแล้วก็ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะฮะก็เลย กลับมาให้ความสนใจอเล็กเกเมโดนะครับซึ่งเกเมโดเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีค่าฉีกสัญญาที่สูงมากครับอยู่ประมาณแปดสิบห้าล้านปอนด์เพราะว่าสัญญาของ นักเตะรายนี้เนี่ยวัยยี่สิบเอ็ดปีรายนี้เนี่ยนะครับก็ คืออยู่เยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของสัญญาอยู่ถึงปีสองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็ลงช่วยทีมเป็นตัวสำคัญมาโดยตลอดนะครับแล้วผลงานโดดเด่นมากนอกจากนี้ครับยังมีหลายๆทีมนอกจากแมนยูก็มี Liverpool นะครับมีซิตี้มีวูฟมีเอเวอร์ตันมีวัตฟอร์ด มีสเปอร์มีเลสเตอร์มีฟูลแลมนิวคาสเซิลแล้วก็เวสต์แฮมนะครับเขาบอกว่า คือมีสิบเอ็ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไล่ล่าคว้าตัวอเล็กกาเมโดนะฮะแต่ว่ามันมีสองทีมที่เป็นทีมเน้นๆเนี่ยเป็นทีมตัวเต็งก็คือแมนยูแล้วก็ Liverpool นั่นเองนะครับ รอดูกันต่อไปฮะ ดูในเรื่องของค่าฉีกสัญญาแล้วแมนยูอาจจะคิดหนักเพราะว่าตามนโยบายของสโมสรเนี่ยในช่วงพักหลังเนี่ยนะฮะมีการเผยออกมาว่าคือพยายามหาพวกนักเตะที่อายุยังน้อยนะครับแล้วก็ค่าตัวไม่แพงแล้วก็ใช้ได้แบบระยะยาวซึ่งกาเมโดเนี่ยอยู่ตรงกับสเปค ของแมนยูนะแต่ว่าในเรื่องของค่าตัวอาจจะสูงไปหน่อยนิดหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะฮะ ในส่วนประเด็นต่อมาครับประเด็นข่าวสุดท้ายฮะเป็นในเรื่องของทาง Liverpool นะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางอิสโก้นะครับถึงแม้ว่าอิสโก้ช่วงหลังก็แน่นอนครับ ทางซีดานก็อยากใช้แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะแต่ถ้าพูดถึงอิสโก้ในยุคของโซลารี่หรือว่าใครก็ตามก่อนหน้านั้นนะฮะหรือว่าเป็นโรเบตกีอาจจะมีปัญหาหน่อยโดยเฉพาะในยุคของทาง โซลารี่เนี่ยมีปัญหาอย่างบ่อยครั้งใช่ไหมครับจนนักเตะเนี่ยก็มีข่าวดราม่าเยอะแยะมากมายเนี่ยอยากย้ายทีมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ครั้งนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำคัญของซีดานก็ตามนะฮะในยุคของซีดานอีกครั้งเนี่ยแต่ก็ยังมีข่าวการย้ายทีมอยู่นั่นแหละนะครับโดย Liverpool ครับ เขาบอกมาครับว่าเอ่อเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยอยากเพิ่มในเรื่องของ กำลังเสริมในเรื่องของแนวรุกเพิ่มเติมขึ้นนะฮะเพิ่มเติมให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปได้ ยื่นเรื่องให้บอร์ดบริหารเนี่ยอนุมัตินะฮะซึ่งบอร์ดของ Liverpool อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตามข่าวเลยที่ออกมา ค่าตัวค่าข้อเสนอเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์ได้นะครับซึ่ง หนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็เตรียมที่จะเอาไปยื่นให้กับอิสโก้เพื่อคว้าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นั่นแหละนะครับนี่คือคือข่าวที่ออกมาครับแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของอิสโก้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้อิสโก้ก็อนาคตยังไม่แน่นอนอะนะครับถึงแม้ว่าซีดานจะกลับมาแต่ว่า นักเตะอยากย้ายไหมนะครับอยากหาความท้าทายอะไรใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า Liverpool เหมือนกับเปิดโอกาสให้ให้มาให้มาร่วมทีมแล้วนะครับแล้วก็เอ่อพอที่จะมีตำแหน่งบ้างอยู่นะครับก็เลยเตรียมที่จะดึงอิสโก้เข้ามาเสริมแกร่งนะฮะให้ให้กับแนวรุกในฤดูกาลหน้าแล้วก็จะมาเสริมกับพวกโรเบโตเฟอร์มิโน่นะครับ Mohamed Salah เอ่อมาเน่หรือว่าตัวแดนกลางอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าค่าตัวก็ คือ ไม่รู้ว่าจะพอใจเรอัล มาดริดหรือเปล่านะครับแต่ข่าวลือบอกว่าทาง Liverpool อนุมัติ ได้แค่เพียงประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นอันนั้นก็ต้องรอดูกันอีกครั้งในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็หมดแล้วนะครับในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ครับคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ